สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนการออกแบบและตกแต่งรูปภาพนะครับอย่างง่ายโดยใช้ canva นะครับตัว canva ตัวนี้นะครับเป็นเว็บ canva นะครับเป็นเว็บการออกแบบ ทุกงานออกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกสาร เอ สี่ รูปหน้าปก Facebook Face หน้ารูปหน้าปกเพจหรือรูปในโพสต์ Facebook นะครับตัวนี้เนี่ยจะมีงานออกแบบอยู่ด้วยกันหลายๆอย่างนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่ Google นะครับเสร็จแล้วเราพิมพ์คำว่า canva Enter นะครับลิงก์แรกนะครับพอเราคลิกเข้ามาเนี่ย ก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดยังไม่ได้ล็อกอินนะครับก็เราสามารถที่จะล็อกอินตรงนี้ได้นะครับ ล็อกอินกับบัญชี Gmail ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดยังไม่มีบัญชี Gmail นะครับแนะนำไปสมัครบัญชี Gmail เอาไว้ก่อนนะครับผมอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับสมมุติว่าผมคลิกเข้าไป อ่ะสมมุติว่าผมอยากจะออกแบบสักหนึ่งงานนะครับก็ โซมาคลิกดูด้านบนนะครับตรงโซเชียลมีเดียนะครับแถบด้านบนนะครับแล้วเราก็เลื่อนดูนะครับว่าเราจะออกแบบงานชิ้นไหนนะครับสมมุติว่าผมจะทำรูปโพสต์ Facebook มาหนึ่งโพสต์นะครับผมก็ มาเลือกตรงนี้ นะครับตรงโพสต์ Facebook นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปหนึ่งที นะครับ จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับในด้านแถบทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับตรง toolbar ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีตั้งแต่นะครับแม่แบบก็คือนะครับเป็นเทมเพลตนะครับเป็นเทมเพลตฟรีให้เราสามารถที่จะเลือกใช้ได้เลยนะครับถ้าเกิดเทมเพลตตัวไหนเสียเงินเนี่ยมันจะขึ้นตัวรูปมงกุฎนะครับเดี๋ยวเราลองดูกันไปเรื่อยๆนะครับตรงอัปโหลดตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะอัปโหลดรูปต่างๆมา ใส่เพิ่มเติมในงานของเราได้เลยนะครับแล้วก็ภาพถ่ายตัวนี้จะเป็นภาพถ่ายจากเว็บ Canva นะครับเราสามารถที่จะเลือกกดมาใช้ได้เลยนะครับองค์ประกอบคืออะไรองค์ประกอบก็คือนะครับเป็นพวก แถบฟีเจอร์ต่างๆนะครับว่าจะเป็นรูปนะครับ มันจะเป็นรูปทรงรูปกรอบสติกเกอร์หรือแผนภูมิกราฟตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะกดใช้ได้เลยนะครับต่อไปนะครับข้อความหรือ text นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว text นะครับตัวอย่างที่เราสามารถที่จะนำมาใช้ได้เลยนะครับ ดนตรีนะครับตรงนี้อาจจะเป็นพวก sound นะครับเนี่ยสังเกตนะครับถ้าเกิดมีรูปมงกุฎตรงนี้คำว่า Pro เนี่ยเราก็จะต้องเสียเงินนะครับแต่ถ้าตรงไหนที่มันไม่มีนะครับก็เราก็ใช้ได้เลยนะครับหรือตรงนี้ครับเขียนว่าฟรีเราสามารถใช้ได้เลยนะครับต่อไปเป็นวิดีโอนะครับ สามารถที่จะเลือกวิดีโอ footage นะครับถ้าเกิดเราต้องการที่จะทำภาพเกี่ยวกับ มีเป็นภาพแอนิเมชันหรือว่าไฟล์ GIF หรือว่าภาพเคลื่อนไหวนะครับเราสามารถที่จะกดตรงนี้ได้เลยนะครับพอเราคลิกลงมาเนี่ยก็ สามารถปรับแต่งนะครับ ยืดหดได้เลยนะครับ เปลี่ยนสีพื้นหลังนะครับ จะดูเปลี่ยนตรงแถบด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือจะมีสีเริ่มต้นพื้นฐานนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ชอบสี ที่มีพื้นฐานเราสามารถที่จะกดตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็เราก็ เลือกเฉดสี นะครับ ตรงนี้ก็สไลด์ได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของพื้นหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นหลังที่ทาง Canva นะครับ มีเป็นเทมเพลตเริ่มต้นให้เรานะครับ เราสามารถจะคลิกได้เลยนะครับ จะเอาแบบไหนนะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองลบก่อนนะครับ ผมเลือกมาสักหนึ่งเทมเพลตนะครับอ่ะแต่ผมลองเลือกอันนี้ครับ แล้วก็เลือกได้เลยนะครับ แล้วเราก็ทำการคลิก ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้อิสระ นะครับ ถ้าอยากจะแก้ไขข้อความเราทำการดับเบิลคลิกนะครับ ดับเบิลคลิก แล้วก็ แก้ไขได้เลยนะครับ ผมลองพิมพ์คำว่า
SEO.
สวัสดีครับ อ่า ตรงนี้เราอาจจะแก้นะครับ เป็นชื่อเพจ ชื่อเว็บของเราก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นแบบนี้เนี่ย แสดงว่ามันโดนกรุ๊ปไว้นะครับ เวลาเราคลิกเลือกมันก็จะเลื่อนตามไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะแตกกรุ๊ปหรือ อยากจะให้ข้อความมันแยกออกจากกันนะครับ ทำอย่างไรนะครับ ก็ คลิกนะครับ คลิกขวา ยกเลิกการจัดกลุ่มนะครับ หรือดูดูตรงแถบด้านบนก็ได้นะครับ ยกเลิกการจัดกลุ่มเราลองคลิกนะครับ มันก็จะแยกออกมาเป็นสองส่วนนะครับ โดยอิสระนะครับ ข้อดีของการกรุ๊ปก็คือ สมมุติว่าเรามีเทคนะครับ มีเทคเกาะกลุ่มกันหลายๆตัวเนี่ยนะครับ แล้วเวลาเราจะเคลื่อนย้ายให้มัน เคลื่อนย้ายไปทั้งหมดเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเล็งทีละอันนะครับ เราก็ใช้การกรุ๊ปนะครับ ให้เราทำการคลิกนะครับ เสร็จแล้วตรงคีย์บอร์ดนะครับ ให้เรากด Shift หนึ่งทีนะครับ หรือ Shift ค้างนะครับ แล้วเราก็กดคลิก จะเป็นการเพิ่มนะครับ เสร็จแล้วให้เรากด รวมกลุ่มตรงนี้นะครับ หรือว่าคลิกขวา แล้วก็กด จัดกลุ่มนะครับ ถ้าเป็น shortcut นะครับ จะเป็น Ctrl G นะครับ ก็ลองคลิกใหม่นะครับ อ่า นี่ครับ จะมี shortcut อยู่คือ Ctrl G นะครับ เวลาเราเลื่อนนะครับ เราก็จะเลื่อน เป็นแบบกลุ่ม นะครับ ทีนี้เรามาดูการดาวน์โหลดไปใช้นะครับ เราจะดาวน์โหลดไปใช้สมมุติว่าเราจัดรูปจัดจัดหน้าตาของโพสต์ของเราแล้วเนี่ย เราอยากจะเอาไปใช้ใน โซเชียลมีเดียต่างๆ เช่น Facebook YouTube Line หรือ Line แอดก็แล้วแต่นะครับ เราก็สังเกตด้านบนเนี่ยครับ จะมีคำว่า นะครับเนี่ยเผยแพร่ไปยัง Facebook นี่ก็คือ สามารถที่จะเผยแพร่นะครับ เราจะมีเพจก็คือจะให้เชื่อมต่อจาก Facebook นะครับ หรือว่าจะดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ เรากดคลิกหนึ่งทีนะครับ จะขึ้นคำว่าดาวน์โหลด ประเภทไฟล์ที่ให้ดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีด้วยกัน พี เอ็น จี JPEG มาตรฐาน พี ดี เอฟ พี ดี เอฟ สำหรับพิมพ์นะครับ เป็นวิดีโอไฟล์ GIF นะครับเราลองเลือก แนะนำจากเว็บนะครับ ก็คือเป็น พี เอ็น จี นะครับ ก็กดดาวน์โหลดได้เลย นะครับ ทีนี้นะก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการดาวน์โหลดนะครับ ทีนี้เราก็ดาวน์โหลดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ จะอยู่แถบด้านล่าง พอเราคลิกปุ๊บนะครับ ก็ เรียบร้อยครับ เราสามารถที่จะนำรูปภาพตัวนี้ไปใช้ใน โพสต์ Facebook ต่างๆของเราได้เลยนะครับ ยังไงก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ถ้าเกิดติดคำถามสงสัยตรงไหนนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างวิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงครับสำหรับการทำ SEO นะครับ ตัวนี้เนี่ยการตกแต่งรูปภาพก็คือการทำ SEO ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเขียนคอนเทนต์ต่างๆนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีรูปภาพเอาไว้ใส่ในคอนเทนต์ของเรานะครับ เป็นรูปภาพประกอบนะครับ ถ้าจะทำนะครับทำบทความที่ดีให้ Google ยอมรับเนี่ยเราก็จะต้องบทความของเราจะต้องสดใหม่นะครับ รูปรูปใหม่นะครับ การเขียนคอนเทนต์บทความต้องเป็นบทความใหม่นะครับ ไม่ Copy ไม่ Rewrite นะครับ ถึงจะเรียกว่าเป็นบทความที่มีคุณภาพหรือว่าบทความที่ดีนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับครั้งหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ได้โปรดติดตาม SEO Top Fast กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ